สวัสดีครับในหลายปีที่ผ่านมานะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก หลายๆ อย่างก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีนะ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบริษัท Facebook เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโชคร้ายเลยนะครับที่การเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้นะครับเรามาลองดูกันว่าปัญหาของบริษัท Facebook เนี่ยมันคืออะไร และที่สำคัญกว่าก็คือมันส่งผลกระทบยังไงบ้างนะครับสำหรับการทำการตลาดออนไลน์ของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์นะครับและนี่คือช่อง Thai Winner นะฮะที่เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดแล้วก็การทำธุรกิจโดยเฉพาะยิ่งการตลาดออนไลน์นะฮะ ผมคิดว่าเราก็ควรเริ่มต้นกันที่การสรุปข้อมูลในฐานะผู้ใช้งานก่อนนะครับ ในฐานะที่ตัวผมแล้วก็ตัวทุกคนที่ดูวิดีโอนี้นะฮะเป็นคนที่เล่น Facebook อยู่เนี่ย ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกได้นะครับว่า Facebook ทุกวันนี้เนี่ยมันน่าสนใจน้อยลง ซึ่งสาเหตุที่ง่ายที่สุดนะครับก็เพราะว่า Facebook มันเป็นช่องทางที่มีมานานแล้วใช่ไหมฮะหลายๆอย่างเนี่ยพอมันอยู่มานานแล้วเนี่ยมันก็มีความน่าเบื่อมากขึ้นเนาะพอมันน่าเบื่อคนก็ไม่ค่อยอยากเล่นกันนะฮะจริงๆแล้วมันก็มีปัญหามากกว่านั้นนะครับเพราะว่า Facebook เขาบอกว่าผู้ใช้งานของเขาเนี่ยมีหลักพันล้านคนนะครับซึ่งไอ้ตัวเลขผู้ใช้งานนี้เนี่ยมันโตไปมากกว่านี้ไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะว่ามันแทบจะครอบคลุมคนทั่วโลกแล้วนะฮะ แล้วมันโตไม่ได้แล้วพัฒนาไม่ได้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยดูเหมือนว่ามันจะหยุดนิ่งอยู่นะฮะโดยที่ผ่านมานะครับ Facebook เขาใช้วิธีแก้ปัญหาคนเบื่อแพลตฟอร์มเขาด้วยการใช้เงินเข้าสู้นะฮะพอรู้ว่าเว็บไซต์หรือว่าแอปเราเนี่ยคนไม่อยากเข้าแล้วทำยังไงครับก็ไปซื้อแอปอื่นเว็บไซต์อื่นมาใช้แทนนะสิยกตัวอย่างเช่นนะครับ Instagram กับ WhatsApp ใช่ไหมฮะใช้เงินหลายพันล้าน US ดอลลาร์นะครับกว่าจะซื้อมาได้ แต่ว่าพอซื้อมาได้แล้วเนี่ยฐานลูกค้าเขาถือว่าค่อนข้างขยายมากๆเลยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยซื้อแอปอื่นเนี่ยมันก็มีจุดเด่นนะครับเพราะว่ามันสามารถดึงลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่ชัดเจนได้มากกว่านะครับเรียกว่าเป็น niche ก็ได้นะฮะยกตัวอย่างเช่น Instagram เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ดึงดูดกลุ่มลูกค้าผู้หญิงเนาะส่วน WhatsApp เนี่ยคนไทยอาจจะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่แต่ว่าในต่างประเทศ ซึ่งเขาไม่ค่อยใช้ LINE กันนะครับเขาก็จะใช้ WhatsApp แทนนะครับในการแชทคุยกับเพื่อน และภายหลังนะครับ Facebook เขาก็คล้ายๆจะเอาเทคโนโลยีนี้นะครับมาพัฒนา Facebook Messenger ของเขาให้ดีมากขึ้นด้วย แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งในปี 2021 นะครับ Facebook เขาบอกว่าเขาจะไม่ตั้งชื่อบริษัทตัวเองว่า Facebook แล้วเขาจะตั้งชื่อบริษัทตัวเองว่า Meta นะครับ เป้าหมายของธุรกิจของเขาเนี่ยก็คือการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนอยู่ดีนะครับในโลกออนไลน์ แต่ว่าจะไม่ทำบนสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียแล้วนะฮะเขาจะทำบนสิ่งที่เรียกว่า Metaverse นะครับหรือว่าโลกที่เสมือนจริงนั่นเอง จริงๆ แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเพิ่งจะมาเน้นคำว่า Metaverse เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า Facebook เนี่ยก็ได้มีการลงทุนมหาศาลบนสิ่งที่เรียกว่าทั้ง AR แล้วก็ VR นะครับ Augmented Reality กับ Virtual Reality นะครับ ลงทุนมหาศาลมาหลายปีแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คือการซื้อบริษัทที่ชื่อว่า Oculus นะครับ เหมือนจะซื้อมาในราคาประมาณ 2,000 ล้าน US ดอลลาร์เลยนะ แล้วก็ซื้อมาประมาณตั้งแต่ปี 2016 นะครับ ก็คือ 6-7 ปีแล้วนั่นเองนะฮะ โดยปัจจุบันเนี่ยไอ้ 2,000 ล้าน US ดอลลาร์ที่ซื้อ Oculus เนี่ยมันยังไม่ค่อยคืนทุนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับหลักพันล้านเหมือนกันนะครับ ที่ซื้อ Instagram นะครับ คือเม็ดเงินใกล้ๆกันเลยนะครับ แต่ว่า Instagram เนี่ยคืนทุนได้ก่อนหน้านั้นมานานแล้ว ผมคิดว่าจุดหลักของ Facebook ตอนนี้หรือว่า Meta ตอนนี้นะครับ ก็คือวิสัยทัศน์ของ Mark Zuckerberg ที่เป็น CEO ใช่ไหมครับ เหมือนเขามองว่านะฮะอนาคตของคนเนี่ยจะต้องไปอยู่บน Metaverse หรือว่าโลกเสมือนจริงอย่างแน่นอนนะครับ จะเร็วจะช้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งถกเถียงกันอีกทีนึง โดยที่ Mark Zuckerberg เขาก็น่าจะคิดประมาณนี้นะ อันนี้ผมคิดแทน Mark Zuckerberg นะครับเขาไม่ได้พูดอย่างนี้มาก่อนหรอกครับ แต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้ก็คือคนไหนหรือว่าบริษัทไหนเนี่ยที่สร้างตัวตนบน Metaverse ได้เร็วกว่าเจ้าอื่นนะครับ ก็จะมีความได้เปรียบใช่ไหมครับ First mover advantage หรือว่าความได้เปรียบของคนที่มาก่อนนะฮะ ทีนี้เนี่ยพอเราเป็นตัวตนที่ใหญ่ในตอนวันแรกที่มันเริ่มดังเนี่ยเราก็จะสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ ในฐานะ Facebook เนี่ยก็จะทำเป็นขายโฆษณาก็ได้ หรือจะทำเป็นขายของก็ได้ใช่ไหมครับ อันนี้อนาคตสดใสมากๆเลยนะ ถ้า Metaverse มันมาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาของ Facebook มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้า Metaverse มันจะมาจริงๆเนี่ยมันจะมาเร็วแค่ไหน และในระหว่างทางเนี่ยเขาทิ้งผู้ใช้งาน Facebook ประมาณหลายพันล้านคนไว้ข้างทางหรือเปล่า หนึ่งในสาเหตุที่ผมบอกว่าเขาทิ้งผู้ใช้งาน Facebook ไว้ข้างทางนะครับ เพราะว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยวิธีที่คนใช้ในการเสพสื่อออนไลน์นะฮะมันเปลี่ยนไปเนาะในสมัยที่ Facebook มาใหม่ๆเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะพอใจกับการแค่ว่าเราสามารถเขียนข้อความอะลงบน wall หรือว่าลงบนเพจเราได้นะครับ แค่นี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าในยุคต่อมานะครับก็จะมีอย่าง Instagram หรือว่า YouTube ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อมันก็จะเปลี่ยนจากการที่เขียนแค่ข้อความนะครับ กลายเป็นรูปภาพกลายเป็นวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย Facebook เขาก็ได้ปรับตัวมาใช่ไหมครับ สามารถโพสต์รูปภาพได้ทำเป็นอัลบั้มได้ แล้วก็สามารถลงวิดีโอได้ด้วย และในยุคที่ใกล้กว่านั้นขึ้นมาอีกนะครับ ก็มีการไลฟ์สดเข้ามาด้วยนะ แต่ว่าหนึ่งในบริษัทที่เหมือนจะทำให้ Facebook ลำบากใจมากเลยนะครับ ก็คือ TikTok นะฮะ TikTok ก็คือสื่อวิดีโอสั้นแนวตั้งนะครับ ที่มีความยาวประมาณสมัยก่อนก็คือประมาณ 1 นาที แต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยจะเป็น 3 นาทีหรือว่า 9 นาที TikTok ก็ลงได้หมดนะฮะ ปัญหาก็คือคนในยุคนี้เนี่ยเหมือนจะชอบสื่อแนวนี้มากเลยนะ โดยเฉพาะยิ่งเด็กรุ่นใหม่นะครับ จริงๆแล้วเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า TikTok เนี่ยถือว่าโชคดีเนาะอยู่ถูกที่ถูกเวลาตอนที่โควิดมาใหม่ๆนะครับ สมัยนั้นเนี่ยคนไม่มีอะไรทำคนเบื่อใช่ไหมฮะเขาก็เล่น TikTok กันนะครับ แล้วพอดีสื่อแบบเนี้ยมันถูกใจเขาเขาก็เลยเล่นอยู่แบบระยะยาวไปเลยเนาะ ซึ่ง Facebook เนี่ยก็พยายามปรับตัวนะครับ ดันวิดีโอสั้นบน Facebook ให้ดังเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ก็ดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นรายงานจากทางชื่อว่า Cloudflare นะครับ เป็นคนที่ทำวิจัยการตลาดออนไลน์นะครับ เขาบอกว่าในปี 2021 นะครับ TikTok กับ Google นะครับ เป็น 2 ชื่อโดเมนนะครับ ที่มีคนเข้าเยอะที่สุด หรือว่าเล่นเยอะที่สุดในปีนั้นๆนะครับ ตำแหน่งเนี้ยมันก็ขึ้นขึ้นลงๆแหละ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ Facebook เนี่ยมันไม่ใช่ top อันดับ 1 ใน 2 แล้วนะฮะ มันตกลงมานะครับ โดน TikTok กับ Google แซงไป ก็เลยกลายเป็นว่า Facebook กำลังแย่หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนว่าตอนนี้เขาทำหลายอย่างมากเลยนะ จะโพสต์วิดีโอก็ได้ รูปภาพก็ได้ บทความก็ได้ วิดีโอสั้นก็ได้ พอทำหลายอย่างแล้วไม่ดีสักอย่างหรือว่าไม่สุดสักอย่างเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่าคนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องอย่าลืมนะว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกปีแล้วกันนะฮะ Facebook เขารายได้เป็นหลายพันล้าน US ดอลลาร์นะครับ คือเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ เรื่องเงินเรื่องรายได้ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาก็คือวิสัยทัศน์แล้วก็การดึงดูดคนให้อยู่กับเขาระยะยาวมากกว่า ทีนี้ปัญหาเราคืออะไรครับ Facebook จะแย่หรือเปล่า คนจะย้ายจาก Facebook ไปอยู่ YouTube กับ TikTok เยอะขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ หรือว่า Facebook ยังเป็นสถานที่ที่สามารถทำเงินได้ในระยะยาว หรือว่าเรียกว่า cash cow ได้หรือเปล่านะฮะ ส่วนนี้ยังพูดยากนะครับ เพราะว่าเทรนด์กำลังพัฒนาอยู่ ทีนี้บทเรียนเราคืออะไรครับ ตอนนี้เรายังพูดไม่ได้นะครับว่า Metaverse เนี่ยมันจะมาหรือมันจะไม่มานะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถบอกได้หรอกครับว่าการที่เขาเน้น Metaverse เนี่ยมันถูกหรือผิดนะ แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ผมสังเกตว่ามันน่าจะมีปัญหานะครับ ก็คือภาพรวมภายนอกนะครับ ภาคลักษณ์ภายนอกเนี่ย มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรที่เป็นการแบบเกี่ยวข้องกับ Facebook โดยตรงมานานแล้วนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยออกมาพูดแต่เรื่องของ Metaverse อย่างเดียวเลย มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยดูเหมือนว่าเข้าใจว่านะครับ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจ Facebook แล้วหรือเปล่า ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยในบริษัทเขาเนี่ยก็มีพนักงานเป็นหลักหลายพันคนนะครับที่ทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนา Facebook อยู่ ก็ยังเหมือนเดิมในปีที่ผ่านมานั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัว CEO เนี่ยไม่ได้ออกมาพูดสนับสนุนแบบโจ่งแจ้งนะฮะ อย่างที่2นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของ Mark Zuckerberg กับ Facebook และเป็นปัญหาของพวกเราทุกคนในฐานะผู้ใช้งาน แล้วก็คนที่อยากจะทำการตลาดออนไลน์บน Facebook มากกว่านะครับ คือถ้าคนส่วนมากเนี่ยมองว่า Facebook เป็นสิ่งที่น่าเบื่อ แล้วก็อยากจะย้ายไปช่องทางอื่นเนี่ย คือคนส่วนมากไม่อยากเล่น Facebook แล้วเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงต่อล่ะครับ เราจะเล่น Facebook ต่อไปดีหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะไปสร้างตัวตน ไปสร้างช่องทางอื่นให้มันดีกว่านี้แทนนะฮะ ส่วนนี้เราจะตอบยังไงดีครับ ในเรื่องของ Facebook เนี่ย ผมคิดว่าในตลอดประมาณ 3-7 ปีข้างหน้าแล้วกันนะครับ นอกจากการที่เราต้องจับตาเทรนด์ของ Metaverse ด้วยนะฮะ เรายังต้องจับตาด้วยนะครับว่าตัว Facebook เองเนี่ย www.facebook.com เนี่ย มันยังสามารถสร้างผลตอบแทนหรือว่า ROI คืนให้กับธุรกิจเราได้หรือเปล่านะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คือถ้าทุกวันนี้เนี่ยโฆษณาเนี่ยมันแบบสามารถทำเงินตอบแทนให้กับเราได้นะฮะ เราก็ควรจะทำต่อไปใช่ไหมครับ ถ้าเราทำเพจแล้วมันสามารถเข้าถึงคนได้เยอะๆเนี่ย ก็ทำต่อไปก็ดีแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยการเข้าถึงมันลดลงเรื่อยๆ ผลตอบแทนมันลดลงเรื่อยๆเนี่ย ทีนี้เนี่ยเริ่มน่าเป็นห่วงแล้ว ส่วนนี้นะครับ Facebook ถือว่ามีแรงต้านนะครับจากหลายด้านเลยนะหนึ่งก็คืออย่าง Apple ใช่ไหมครับที่ออกมาประกาศว่าไม่อยากให้ข้อมูลของผู้ใช้งานรั่วไหลมากไปกว่านี้แล้วนะฮะก็ทำให้ระบบโฆษณาระบบการเข้าถึงของ Facebook เนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าไม่สามารถคัดข้อมูลที่คนอยากดูให้กับคนเหล่านั้นได้นะครับเพราะว่าข้อมูลถูกปิดกั้นนั่นเองและอย่างที่2นะครับก็คือในประเทศอย่างอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยเรื่องของสิทธิเสรีข้อมูลดิจิทัลออนไลน์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เริ่มคนให้ความสนใจมากขึ้นเนาะอย่างในประเทศไทยนะปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องของ PDPA อะไรพวกนี้นะครับป้องกันสิทธิการใช้ข้อมูลของลูกค้านั่นเอง สุดท้ายก็เลยกลับมาที่การตัดสินใจการเลือกช่องทางการตลาดออนไลน์เนาะอันเนี้ยก็เป็นเรื่อง basic ครับ อันไหนที่ทำเงินให้กับเราอยู่เนี่ย ก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับทำไปจนกว่ามันจะไม่สามารถทำเงินให้กับเราได้นะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าผลตอบแทนมันน้อยลงน้อยลงเนี่ย เราก็ต้องเปิดใจนะครับ มองหาช่องทางใหม่ที่เราจะไปลงทุนได้ด้วยนะครับ ก็อาจจะกลายเป็นว่าถ้าเรามีเงินเยอะเนี่ย เราจะยิงยาวไปเปิดบน Metaverse เลยหรือเปล่านะฮะ หรือว่าถ้าเราบอกว่า Metaverse เนี่ยมันยังไกลไปนะณปัจจุบันเนี่ย หรือว่าเราจะย้ายไปทำบน Instagram มากกว่า หรือว่า TikTok มากกว่าดีนะครับไอเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของธุรกิจแต่ละคนด้วย โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ขอพูดแค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมต่อไปได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ